วันนี้นะคะจะมาทำสปาหน้านะคะ โดยใช้เครื่อง Galvanic Spa ที่ซื้อมานะคะ เมื่อกี้ทาไปบ้างแล้วนะคะ เราก็จะบีบตัวเจลตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นตัว ดีท็อกซ์ เราก็ไม่รู้หรอก เขาบอกว่าให้ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะ เมื่อกี้ทาไปแล้วเราก็ memory เต็ม มันก็เลยอัดตามไม่ได้ ก็เลย ต้องลบก่อน นี่นะคะ นี่เป็นเครื่องนะคะ ก็เราก็จะฉีดน้ำแร่ใส่มือก่อน เขาบอกอย่างนี้ก็ไม่รู้ เพื่อที่จะให้ ตัวเครื่องมันสัมผัสตัวเครื่องแล้วมันแบบ ฉีดใส่หน้าด้วย หรือว่าเขาบอกให้ทำอย่างนี้ ก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็กดเบอร์1นะคะ นี่ เบอร์1ก็ แล้วก็จับ นี่ เขาบอกว่าให้ขึ้นหนัก ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก ลงเบา ขึ้นหนัก คือที่ซื้อมานะคะ เพราะว่า อยากหน้าดูเด็ก เพราะว่าข้าพเจ้าจะ30แล้ว เดี๋ยวข้าจะสู้เด็กไม่ได้ เดี๋ยวเด็กมาด่าเอาอีก อันนี้ก็เป็นสิว เป็นสิวนิดนึงนะคะ ก็สามารถได้ แต่ว่าต้องให้หัวออกก่อนนะ นี่ตาช้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนนอนดึก นอนไม่หลับ อยากให้หน้าเล็กนะคะ ต้องถ่ายบ่อยๆ แต่ควรทำวันเว้นวันนะคะ อันนี้เขาก็บอกมา เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีแต่แบบ ก็ซื้อมาลองเล่นดู นะ ทีซื้อคอร์สที่คลินิกอะ 4-5 หมื่นยังซื้อแล้วเลยอะ แล้วทำไมเครื่องนี้ จะซื้อไม่ได้ อ๋อหรอกก็ต้อง คืออายุเยอะแล้วไงคะ คือนี่จะ30แล้วต้องบอกไว้เลยว่า คือบางทีด้วยอากาศที่เมืองไทยหรือแล้วก็อาหารการกินสมัยนี้มันทำให้เรา ผิวเราแบบอ่อนแอง่าย แล้วก็จะเป็นตีนกาหรือว่าผิวหน้าเราก็จะไม่เต่งตึงแบบว่าพวกคอลลาเจนใต้ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่กระตุ้นมันมากเงี้ย หน้าเราก็จะเหี่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง บางที ไม่มีเวลาไปคลินิก หรือว่าไปคลินิกแล้วบางทีราคาสูงเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ เครื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ว่าเนี่ย อันนี้ก็ลอง เนี่ยใช้ มาละ หมดไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเราจะมาซ้ำ มันซ้ำได้อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวฉีดก่อน ฉีดก่อน ให้มือเปียกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่ม แต่คือมันจะมีหัวนะคะ หัว ที่แบบเอาไว้ใต้ตาริ้วรอยพวกที่แบบคนที่อายุเยอะอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังไม่เปลี่ยนหรอก เราใช้เบสิกก่อน แล้วเรายังนวดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ซื้อมาเล่นอะ เออว่ะ ไถขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นหนักลงเบา เราอยากหน้าเล็กอะ อยากหน้ากระชับด้วยอะ แต่พอนวดนวดไปนะคะ ใช้เครื่องนี้ไปนะคะ ก็ไม่ร้อน ไม่รู้สึกว่าร้อน หรือว่าวูบวาบอะไรแบบ อย่างบางคนเข้าใจว่ามันจะร้อน ตอนแรกนี่ก็คิดว่ามันจะร้อน มันก็ไม่ร้อนเลย ขึ้นหนัก ลงเบา กระตุ้นคอลลาเจนนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางที อายุเยอะแล้วคอลลาเจนมันสร้างมาน้อยไง <laughs> ที่จริงมันก็นวดคอได้นะ บางทีคอก็เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกัน ขึ้นหนัก ลงเบา โอเค เราจะไปขั้นตอนอื่นนะคะ เดี๋ยวนวดเสร็จแล้วมันจะมีเจลอีกตัวหนึ่งนะคะ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าแล้ว นี่หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ เช็ดหน้าให้แห้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสู่ขั้นตอน ตรงนี้ก็ หายไปนิดนึง เริ่มหายไปละ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวเนี่ยค่ะ ตัวดีท็อก เอ้ย ไม่ใช่ตัวดีท็อกสิ เป็นวิตามิน 32 ชนิด 32 ชนิดนะ เขาบอกอย่างงั้นว่าสกัดมา ก็ทั่วๆเนาะ เขาบอกว่าใช้ก็พยายามใช้ให้มันหมดครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันได้เปิดฝาแล้วเนี่ย เพราะว่ามันจะ ถ้ายังหมายแบบ คือบางคนประหยัด ก็บางทีประสิทธิภาพวิตามินของมันนะคะ ก็จะเสื่อมลง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะใช้เบอร์2ฉีดน้ำก่อน